วันนั้นแน่ๆเลยอ่ะอย่าบอกนะนี่คือลูกหมากผมอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้เลยครับ
ด้านหน้าซ้าย
ใช่ครับ
งอขนาดเนี้ย
ครับ
อย่างนี้อันตรายไหมผมถามถ้าผมไม่เข้ามา service
อ่า
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
บูชบูชเก้าคานหลังนะครับที่เราถอดมาจากชิ้นงาน
Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily.
เก่า ว่าสภาพ
It's how I pass time, no opinions safely.
สภาพนี่คือ
It's how I understand what I want in this place.
ผมเนี่ยเบียดอะไรมา มากมายก็คือ
Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but
ก็เพราะว่าอะไรเราใช้ช่วงล่างเยอะ
อ่า เราใช้ช่วงล่างเยอะ
success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be.
อาจจะมีการแบบ เราก็ เบี่ยงนิดนึงเงี้ยมันมันก็ทำให้มีการคดงอทำให้ถนนเราเสีย
มีตกหลุมแน่ๆเลยเนาะ
ใช่น่าจะเป็นไปได้ครับ
น่าจะวันนั้นแหละที่มันดังปังปัง วันนั้นแน่ๆเลยอ่ะอย่าบอกนะนี่คือลูกหมากผมอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้เลยครับ
ด้านหน้าซ้าย
ใช่ครับ
งอขนาดเนี้ย
ครับ
อย่างนี้อันตรายไหมผมถามถ้าผมไม่เข้ามา service
อ่าโหอันตรายครับอันตราย
มากเลยใช่ไหมฮะเพราะว่าอะไรที่คดงอแล้วเนี่ยมันถึงศูนย์แล้วมันจะยิ่งงอ
มากมากมาก ครับ ใช่มันจะยิ่งงอเวลาบังคับเลี้ยวเงี้ยเราจะ control รถได้ยาก
ครับอย่างนี้ไม่ว่าจะลูกค้าใดๆก็ตามที่นี่ให้เปลี่ยนอย่างเดียวเนาะ
ครับ เปลี่ยนอย่างเดียวครับเปลี่ยนอย่างเดียวครับ
โอเคอย่างเงี้ยอันเดิมผมก็เริ่มไม่คือคือความแน่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีแล้วแต่ความงอเนี่ยทำไม่ได้นะ
แน่นอน ครับความงอแน่นอนครับ
โคตรอันตรายเลย แล้วนี่คืออะไรฮะ
อันนี้คือบูชข้างหลังนะครับที่เมื่อกี้เราอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ว่าพออัดใช่พออัดมันจะเป็นอย่างนี้
เออมันอยู่บน
ครับบูชตัวนี้ต้องอยู่ใน balance นะครับ
คืออัดให้ฟูแล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลางเหรอฮะเป็น balance
ใช่ครับใช่อันนี้คือเสียแล้วมันจะไม่ balance ละ
เนี่ยมันเอียงกับเท่ๆใช่ไหมอ๋อจริงๆแล้วต้องอยู่ตรงกลางเป็น
ใช่ใช่ใช่
center
ใช่ใช่
เนี่ยได้ความรู้นะทุกคลิปผมก็ได้ความรู้เกี่ยวกับช่วงล่างแบบเจาะลึกไปด้วยเนาะ
ยาว
อันนี้บิมก็อีกหมื่นโลค่อยมาตรวจสภาพกันอีกทีเนาะ
มาตรวจสภาพครับครับ
หมื่นโลก็กี่เดือนนะถ้าเราใช้รถอย่างนี้นะสี่ห้าเดือนประมาณ เราทำทุกอย่างเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเปลี่ยน
Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
พลังลูกหมากพลังไทยพลังใบ